ช่อง อี พี สาม มาแล้วนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแถลงช่อง อี พี สาม นะครับ วันนี้เราจะมาแถลงเกี่ยวกับการลงคลิป
Okay.
ซึ่งวันที่ สิบห้า เป็นต้นไป หลังจากที่เราเมื่อสำหรับช่วงนี้เราจะลงที่เราลงคลิปวันละสองคลิป แต่หลังจากวันที่ สิบห้า เป็นวันเปิดไปโรงเรียนวันแรก เราจะลงคลิป เออ สัปดาห์อย่างอย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณสามคลิปสองคลิปประมาณนั้นอ่ะ เออ
Okay.
เพราะมันไม่มีเวลาทำเพราะต้องไปเรียนอ่านหนังสือ ไม่มีเวลาทำจริงๆนะ อืม แล้วช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีก็อาจจะไม่ลงคลิปขาดบ้างนะ เพราะว่าฝนตก เนี่ยกำลังจะตกแล้วเนี่ย โอเค วันงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับ
Okay.
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ